นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไลฟ์จัก สามสิบนาทีนะครับเนาะ
อันนี้โคตรสวยเลยแม่
คลิปนี้เนาะ
บุ๋มบิ๋มไอ้สวยมากเลย
คลิปนี้ไลฟ์จักสามสิบ นาทีนะครับ
แก้มบุ๋ม
สวยตายเลยเหี้ยหน้าโหอยากจะตี
หน้าแม่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยชื่อแก้มบุ๋มคนชื่อเต็มเลยที่โรงเรียนก็มีแก้มบุ๋ม คนชื่อแก้มบุ๋ม
ต้นอย่าพูดเขากำลังไลฟ์อยู่เข้าไป
เออ พูดอะไรก็ไม่รู้
นึกว่าจบไลฟ์ไป
ระวังเขาฟ้องกูนะเว้ย
กระโดดฟ้องอะไรเหี้ย ยิ่งมีผัวรวยอยู่
รินไม่รู้ว่าคุณชอบทานอะไรอะค่ะ
ยังไงกับอีกคนนึง
รินก็เลยทำทุกอย่าง
อืม
ที่คิดว่าคุณจะชอบ
เนี่ยหน้าหน้าตอนนี้สุดยอดเลย
รินอยากทำค่ะ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสทำให้คุณอีก
ป้าจ๋า ข้ายังหมดอยู่เลย ไม่ ไม่ไม่ให้อยากไปไป
อืม
อร่อยมากเลยครับ
ไม่ได้นะคะ
เลือก
อืม
ครับ เลือก
เดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนนะ
ทักทายคุยกันได้ครับพี่น้อง
อืม
คุณพ่อคุณแม่คงจะไม่ยอม
ขอรถ เอ้า
น้องตื่นเสียงเบาๆดิ
ชมพูล่ะคะ
ผู้ใดมานลาวมานไทยเด้อ เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้อง กลุ่มปิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันเปิดฤดูกาลครับ
ได้
ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ต้น หนึ่งแถมหนึ่งในราคา
เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สองร้อยบาทต้นไอศกรีม
รินจะอยู่เคียงข้างคุณ
บัดโจจัดหนักจัดเต็มครับ จัด
เออ
โตเกียวมิวสิกมาเต็มวงครับ
น้องหลับเสียงเบา
รินจะไม่ยอมสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
สุดยอดครับเข้าไปนอนรอได้ครับ ผู้ใดเฮงผู้ใดหมาน
สวัสดีครับ
ไป
ลาวก็ เขา เข้าไปนอนรอได้ครับ นอนรอในกลุ่มครับผม นะครับ ทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับเนาะ ทักไปได้เลยครับ
อยู่กับคุณเสมอ
มีแอดมินคอยตอบนะครับเนาะ เข้ากลุ่มไว้ตั้งแต่เนิ่นครับ ใกล้แล้วครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็อีกบ่หลายมื้อครับ อีกประมาณ มื้อนี้ก็วันที่สอง ก็ตีไปอีก สิบเก้า มื้อเนาะครับเนาะ อืม สิบกว่ามื้อแล้วครับ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด มื้อครับ
ๆอยู่ไลฟ์ตายแล้วคุยกันเสียง
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังซ้อมเข้มข้นนะครับเนาะ นะครับซ้อมเข้มข้นนะครับ
ต้น
เรื่องแก้วหน้าม้านะครับ แก้วหน้าม้านะครับลำเรื่อง
นุ่นในติ่งอ่ะ
ลำเรื่องตะกอนของ
เฮ้ยยายตี
สาวน้อยเพชรปีนี้ลำเรื่อง
ไอติ่งชอบแล้วเนี่ยมองใหญ่เลยอ่ะแลบลิ้นด้วย
ก็คือเรื่องแก้วหน้าม้านะครับเนาะ
ไหนมาดูเนี่ย
อ่านะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้
มีแค่ทำโทน
พ่อพ่อแม่เอฟ ซี จะได้เห็นบทบาทของอีหลาน้อยนะครับ
อ๋อไอสัตว์พ่อกู
ว่าเป็นแบบไหนนะมาลุ้นกันครับ บทน้องพระปิ่นทองนะครับเนาะนะที่อีหลาน้อยได้รับนะครับเนาะ อืมนะครับ จัดไปครับ ส่วนผู้ใดเข้าเข้าเข้ากลุ่มสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเก้ามือเท่าไหร่ก่อนนะ
ไปกินข้าวไข่เจียวเร็ว
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบ่ครับเก้ามือ
ต้นหาข้าวไข่เจียวให้น้องหน่อยเร็วสไป
มือละถ้าเป็นมือกับมือละแปดสิบแปดครับสามมือกับสองร้อยห้าสิบห้าครับ
หมดแล้ว
ทักไปที่เพจซื้อตัวอะไรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะเป็นทั่วกทมนะครับเก้ามือครับ
เดี๋ยวแม่ใส่ให้แม่ใส่ให้ปะ
ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
เจอกู
นะครับ
ขอโทษอะไรกินหมดเลยนะแม่
เลือกเอาครับที่เขาสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเขาสาวน้อยเพชรแพงก็ได้ครับเขาทั้งสองก็ได้ครับผมเลือกเอาครับมีหลายราคานะครับเนาะ
ไม่เชื่อแม่
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
นะครับ
แม่ผมเพลงเหรอ
กูรำคาญเรื่องนี้กูจะกูจะฟังเพลง
นะครับ มีแอดมินคอยตอบนะครับเนาะนะครับผม
เอาแม่ปิดเหรอ
นะครับ
มือก็เย็น
คุณได้แห้งคุณได้หมานล่าวมันไทยกับ เขากลุ่มไปน่ารอได้ครับนะ นะ
ไข่เย็ด
จัดแน่จัดเต็มครับปิดเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับ
ต้นยังไงนะไอ้เหี้ยเนี่ย
นะครับ โตเกียวมิวสิกนะครับ รับเชิญนะครับ
แล้วน้ำแตก
อาจจะมีพี่เพชรสารัตน์พ่วงมาหรือเปล่านะครับ พี่แม่มริวันพ่วงมาหรือเปล่า นะเดี๋ยวรอรอดูบอโจประกาศนะครับเนาะนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผม
จัดได้ครับ จัดได้ครับ
เอฟซีส่งตัง
รอชมครับ รอชม รอชมนะครับ
นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็
อืม นะครับ
อยู่บ้านคอนโดท่านนี้คอนโด
นะครับเนาะ นะครับผม
มาข้าวหนึ่ง
ครับสำหรับไลน์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ
เช่าก็ก็เดือนละห้าบาท
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองแสบ Channel เด้อครับผม ไว้เจอกันใหม่